สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภานะคะ มาดูนะคะว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตรงกับเดือนแห่งความรัก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะให้เคล็ดลับเสริมดวงกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานของคุณในช่วงนี้เขาบอกว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าขาดความอดทนนะ ต้องเสริมความอดทนตัวเองให้มากๆหน่อย ไม่งั้นคุณมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจที่จะออกกลางคันนะคะ ออกกลางคันไม่ทนต่อละ รู้สึกว่าเกิดความอึดอัดใจหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่อาจจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ มันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าฉันไม่ทำต่อแล้วล่ะ ฉันทิ้งดีกว่า ฉันไม่เอาดีกว่า เขาบอกว่าให้อดทนทำนะ เผื่อมันจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปักแรกเนี้ย ไม่ขาดความอดทนแหละ ทนไม่ไหวแน่นอนเบื่อไม่อยากทำรู้สึกเหมือนว่าทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงในท้ายคลิปว่าเคล็ดลับเสริมดวงจะเน้นเรื่องอะไรให้กับคุณ เขาบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าใครทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์อยู่ก็น่าจะโอเคนะ หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการติดต่อ การนำเข้าส่งออก ใช้ความอดทนสักนิดนึงอาจจะเป็นภาวะเศรษฐกิจที่มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นเอามาดูถึงเรื่องในเมื่อการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ค่อยโอเคนักในช่วงปักแรกนี้ งั้นมาดูการเงิน เขาบอกการเงินจะได้มาจากการที่เรียกว่าเราทำธุรกิจออนไลน์นะคะ การเงินดีไหม มันเป็นการเงินที่เรียกว่าผ่านมือมาเท่านั้น ยังไม่เกิดความมั่นคงเท่าไหร่นัก ก็เรียกว่ายังมีเงินผ่านมือไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าเดือดร้อนจนทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ใจเย็นๆสักนิดนึง อย่าใจร้อนมากเกินไป มันจะส่งผลทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อนขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้มาดู ความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสด คนโสดในที่นี้ยังคงโสดอยู่นะ ต่อให้เป็นเดือนของแห่งความรักก็จริง คุณเป็นคนค่อนข้างบ้างานอะหรือคุณเอาชีวิตคุณทั้งชีวิตเนี่ยทุ่มเทไปกับงานจนไม่มีเวลาที่จะไปสนใจมองใคร ดังนั้นพอเวลามีคนเข้ามา เรามัวแต่ยุ่งกับงานจนบางทีเราไม่รู้นะ ว่ามีคนมาสนใจเรา พอถึงเวลาเนี่ยมันเหมือน เขาบอกว่ามันเหมือนอย่างโชคลาภอะผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านเลยไป เพราะฉะนั้นเขาอาจที่จะเข้ามาและเห็นคุณเอาแต่บ้างานจนไม่มีเวลาสนใจหรือไม่สนใจเขาเลยเขาก็อาจจะเลยผ่านคุณไปแบบนั้นก็ได้หรือสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าไม่มีเวลาให้กันนะคะไม่มีเวลาให้กันในที่นี้เรื่องอะไรสาเหตุมาจากการที่เรียกว่าคู่ครองเราอาจที่จะเอาเวลาไปทำงานมากเกินไปให้กับงานมากเกินไปหรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ทำงานแบบชนิดที่เรียกว่าเอาตัวเองลงไปคลุกคลีกับงานจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะคะหรือคู่ครองของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เราต้องมีการพูดคุยกันว่า อย่าเอาแต่บ้างานซะจนเรารู้สึกเราเหงา เพราะฉะนั้นให้เขาแบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้างมีเวลาให้กันบ้างมันหรือไม่ก็อาจที่จะต้องพูดคุยกันให้เกิดความชัดเจนอย่าใช้วิธีมโนไปเองหรือระแวงไปเองนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าเอาเป็นผู้หญิงก่อนนะผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคของผู้หญิงนั่นแหละทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ภูมิแพ้นะคะหรือว่าอย่างเช่นระวังการเป็นซีสต์เป็นช็อกโกแลตซีสต์เกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากการ ติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์นะคะก็ต้องระมัดระวังหรือบางทีใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเจ็บป่วยแล้วหมอหาสาเหตุไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นก็บางทีเราอาจที่จะต้องมูกันสักนิดนึงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าหมอหาสาเหตุไม่เจอมูสักนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าหรือบางทีบางคนเนี่ยเขาอาจจะเจอแบบประเภทเขาเรียกอะไรยาผีบอกประมาณนั้นนะคะทีนี้มาดูสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ โชคลาภจะมีไหมเขาบอกว่ามีโชคลาภมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตแต่ในที่นี้คำว่ามีโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่14กุมภาพันธ์โชคลาภของคุณคืออะไรโชคลาภในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจจะโชคลาภได้จากลาภลอยก็ได้หรือคุณอาจจะได้โชคลาภจากการที่เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ ยกมรดกให้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภหรือถ้าเกิดว่าใครไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่เรียกว่าขอแล้วเขาช่วยเหลือกันได้อย่างง่ายๆนั่นก็ถือว่าโชคลาภของคุณอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้มาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันบ้างเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อเลือกทำหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้หรือคุณจะเลือกทำทั้ง3หัวข้อเลยก็สุดแล้วแต่นะคะมันก็เป็นผลดีกับตัวคุณเองมาดูหัวข้อแรกมาดูกันนะคะว่าถ้าทุกคนเคยเป็นแฟนคลับมาดามแล้วติดตามอยู่จะสังเกตว่าไพ่ทุกครั้งที่เป็นเคล็ดลับเสริมดวงเขาจะเน้นของเขาเองโดยที่เราไม่ได้เป็นคนเลือก มาดามแค่สับสับสับแล้วเปิดออกมาจะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังมีปัญหาตรงนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ปัญหาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวกับเรื่องอะไร อันแรกนะคะเขาบอกว่า ให้กราบไหว้พระประธานในโบสถ์นะคะให้ไปกราบไหว้พระประธานในโบสถ์ในวันอังคารนะคะในวันอังคาร ช่วงเวลา ขออภัยค่ะ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 20 นาทีให้ไปกราบไหว้พระประธานในโบสถ์ในที่นี้มันหมายถึงการที่เรียกว่าวันอังคารเกี่ยวกับเรื่องงานนะ แล้วไหว้พระประธานเพื่ออะไรเพื่อความหนักแน่น พระประธานในโบสถ์เนี่ยตั้งเป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์เพื่อความหนักแน่นเพื่อความเยือกเย็นเพื่อความที่เราจะต้องเป็นร่มโพล่มไทรของทุกๆคนของหลายๆคนใครมีความทุกข์ใครมีอะไรก็ส่วนใหญ่จะไปไหว้พระประธานในโบสถ์แล้วไหว้วันอังคารส่งเสริมเรื่องการงานเรื่องการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจทำให้เราตัดสินใจได้เด็ดขาดแล้วอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลที่ดีให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะอย่างบางทีเนี่ยเราอาจที่จะเดินหน้าต่อกับการทำงานเดินหน้าต่อกับการทำธุรกิจแต่จะเป็นการเดินหน้าต่อที่ตัดสินใจได้อย่างดีมากมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นน่ะไปไหว้พระประธานในโบสถ์ในวันอังคารซะเพื่อที่จะได้ส่งเสริมให้คุณมีการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจให้มากยิ่งขึ้นมาดูหัวข้อที่2นะคะ หัวข้อที่2เขาบอกว่า ให้ซื้อ น้ำเขียวนะคะซื้อน้ำเขียวดื่มหรือแจกเด็ก เราจะซื้อดื่มเองก็ได้หรือเราจะซื้อแจกเด็กเพื่อเป็นกุศลของตัวคุณเองในวันอาทิตย์ ในวันอาทิตย์ช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.เขาให้ซื้อแจกเด็กในวันอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ย1เราจะซื้อแจก1ขวดก็ได้หรือกำลังของดาวอาทิตย์ก็คือ6เราจะซื้อแจก6ขวดก็ได้นะคะสุดแล้วแต่ใครมีกำลังทรัพย์มากน้อยแค่ไหนให้ซื้อในวันอาทิตย์แล้วเป็นน้ำเขียวน้ำเขียวเนี่ยแทนวันอะไรแทนวันพุธวันพุธปีนี้อะไรวันพุธปีนี้ธงชัย วันพุธปีนี้ธงชัยไปจนกระทั่งถึงวันที่14เมษายนเพราะฉะนั้นทำอะไรจะได้ประสบชัยชนะนะคะซื้อน้ำเขียวดื่มหรือซื้อแจกเด็กเพื่อเป็นกุศลของตัวคุณเองจะ1กระป๋อง นะคะเป็นอย่างกระป๋องก็ได้จะ1กระป๋องหรือว่าจะ6กระป๋องก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้มาเสริมบารมีของตัวคุณทำให้คุณทำอะไรก็ประสบชัยชนะเพราะฉะนั้นในที่นี้เห็นแล้วนะคะ2อันไพ่เน้นเรื่องหน้าที่การงานคุณกำลังมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานอ้าวมาดูหัวข้อที่3หัวข้อที่3เขาบอกว่าให้ตั้งหน้าจอเป็นรูปพระปางนาคปกนะคะหรือพญานาค ในวันเสาร์ ในช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.โทษทุกภัยทายเสา เพราะฉะนั้นน่ะในช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังมีความวิบัติเกิดขึ้นกำลังมีความทุกข์ยากลำเค็ญเข็นใจหรือแม้กระทั่งคุณกำลังมีปัญหานะคะคุณกำลังมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นอย่างเช่นว่า ปัญหาที่ อุปสรรคต่างๆเขาบอกว่าดังนั้นถ้าคุณมีปัญหาหรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น ให้ ทำอย่างที่บอกนะคะคือเปลี่ยนหน้าจอมือถือเป็นรูปพระปางนาคปกหรือเป็นพญานาค เพื่อที่จะได้ พญานาคเนี่ยเห็นไหมเรามีพระปางนาคปกจะมีพญานาคคุ้มครองท่านมีพญานาคคุ้มครองพระอยู่ตรงข้างหลังดังนั้นสิ่งที่เราตั้งเอาไว้หรือมีไว้เนี่ยก็จะได้ปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีอุปสรรคทั้งปวงออกไปจากชีวิตคุณทำให้อะไรที่มันติดขัดมันไม่ไหลลื่นทำให้มันรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทิ้งเราไม่อยากจะทำแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีลองทำดูนะคะ3หัวข้อนี้ไม่ได้เสียหายอะไรทำแล้วถ้าส่งผลดีคุณก็ได้รับกะโชคดีไปด้วยจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็ เมื่อเขาได้ รับอานิสงส์จากตรงนี้ขออภัยค่ะเมื่อเขาเข้ามาดูแล้วแล้วเขาไปทำแล้วก็เกิดประสบความสำเร็จในชีวิตหรือทำให้มีหนทางแก้ไขมีทางออกเขามีความสุขคุณก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยคุณอาจจะได้อะไรมาได้อย่าง ง่ายๆโดยไม่คาดคิดนะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ